สวัสดีค่ะพี่น้อง มาผมมาพ้อกันอีกเด้อคือเก่าเด้อจ้า มามาเมื่อนี้ กินข้าวคนละที่เด้อพี่น้องเอ้ย ฝนตกบ่ได้กินข้าวพร้อมกันมื้อนี้ ขออนุญาตเด้อ นอนเว้นมื้อๆแล้วฝนตกบ่ได้ไปใส่เลยเฮ็ดงานเหตุการณ์ก็บ่ได้เฮ็ด อยู่แต่ในเฮือนพี่น้องเอ้ยไปใส่ก็บ่ได้ หาก็ได้ออกวางมืดๆค่ำๆนี่สี่โมงห้าโมงแล้วฝนเอื้อนจังหน่อยก็เลยออกไป มามา คุณพี่คุณน้องคุณลูกคุณหลาน คุณผู้ใหญ่ใจดีอยู่ใกล้อยู่ไกลเด้อจ้าพังลาวพังไทยต่างประเทศในประเทศ มากินต้มหมี่มาม่านะแม่ตูนเด้อจ้าแซ่บๆน้องลาเป็นต้มให้น้องลากินแก้วก่อนไปแล้ว มันยังมีข่าวดีมาบอก น้องลาเพิ่นเชื่อไพ่แม่ <laughs> บ่หลายดอกหน่อยหนึ่ง ถ้าไม่หยัง เดี๋ยวจะให้เบิ่ง น้องลาเพิ่น มาเชื่อไพ่แม่ จะเนี่ยจะเดี๋ยวจะมาเปิดสู่พี่น้องเบิ่งเนาะว่าเพิ่นมีหยังมาเซอร์ไพรส์แม่ ถามว่าแม่หยังแม่หยังเพิ่นก็บ่บอก แซ่บๆเด้อพี่น้องเด้อลูกหลานอยู่ใกล้อยู่ไกล บ้านใกล้เฮือนเคียงก็มากินต้มมาม่านะแม่ตูนแซ่บๆ
เอาไปกันยากนี่ เปิดเป็น
จุกอันนี้ก็ เพียงน้องลาเพิ่นชื่อให้ เจ้ามายังวะ แล้วก็อันนี้อีก ไม่ได้ใส่นั่นวางไว้นี่เลย โต๊ะ พี่ยังก็ให้พี่น้องมันก่อน โอ้ยแม่ตูนก็ว่าบ่เป็นพี่น้องเอ้ยแต่แม่นยังก่อนนี่นะ นี่นะ เป็นนั่นนี่นะพี่น้องนี่นี่นะ แม่ตูนว่าบ่เป็น เป็นจะกินว่าบ่เป็นอืม แค่เปล่าอันหนึ่ง เป็นออกไปนอกเมื่อกี้ ชื่ออันนี้มาผักแม่ อืม แซ่บ
ทางนี้ค่ะหมอเชิญค่ะเชิญ
จุกอันนี้ก็ เพียงน้องลาเพิ่นชื่อให้ เจ้ามายังวะ แล้วก็อันนี้อีก ไม่ได้ใส่นั่นวางไว้นี่เลย โต๊ะ พี่ยังก็ให้พี่น้องมันก่อน โอ้ยแม่ตูนก็ว่าบ่เป็นพี่น้องเอ้ยแต่แม่นยังก่อนนี่นะ นี่นะ เป็นนั่นนี่นะพี่น้องนี่นี่นะ แม่ตูนว่าบ่เป็น เป็นจะกินว่าบ่เป็นอืม แค่เปล่าอันหนึ่ง เป็นออกไปนอกเมื่อกี้ ชื่ออันนี้มาผักแม่ อืม แซ่บ เบิ่งบ่ให้ซักซ่าเสียเวลาเนาะพี่น้องญาติพี่น้องเมื่อยคอว่าแม่ตูนได้หยังเด้มาให้เบิ่งก็บ่ให้เบิ่งจักเทื่อจ้ะแกะให้เบิ่งก่อนเด้อแม่นอีสางน้องหลาเพิ่นมาเซอร์ไพรส์แม่ตูนอ้าวมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเปลือกเปลือกเปลือกมาอีกแล้วเบิ่งอืมพี่น้องมันยางขาดขาดถูกมือเลยโอ้โอ้ยมาอีกแล้วผลมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยอืมพี่น้องจ้าน้องหลาเพิ่น <laughs> เสือเพิ่นมาเซอร์ไพรส์แม่โอ้เพิ่นเห็นแม่มักใส่มีตัวเดียวตัวหน้าแขนสั่นเพียงนี่นะเด้อ่ะอ่ะโอ้พอดีได้แม่ตูนบ่มีเสื้อแขนยาวซ้ำเหมาะเลยลองใส่ให้ดูก็ได้พี่น้องเด้อ <laughs> ดีใจขอบมกขอบใจขอบคุณมากๆลูกสาวหลาเพิ่นซื้อให้เอ้ยพอดีเลยเหมาะผักแลอุ่นซุยๆอืมฮึอืมแต่พ่อว่าถามไม่ยังไม่ยังเพิ่นก็บ่บอกอืมมีถุงข้างในพี่น้องจ๋าแน่คักบ่สวยๆเลยนี่แหละเซอร์ไพรส์ลูกสาวเพิ่นเซอร์ไพรส์แม่เอาสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะมีให้พี่น้องมาเพิ่นเซอร์ไพรส์อันเอิ้นลูกหลานเพิ่นมาเซอร์ไพรส์แม่ว่ามีหยังซะดอกก็มาสู่พี่น้องเบิ่งสำหรับคลิปนี้ก็มีหยังหลายสิขอลาพี่น้องไปก่อนไปพ้อกันคลิปหน้าไปชมกันอยู่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อขอบพระคุณมากๆทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังใจทุกการติดตามนะคะขออภัยจ้าผ่านได้เพิ่นบ่ชอบก็ผ่านได้นะคะผ่านได้เพิ่นชอบก็ยินดีต้อนรับเสมอค่ะบ๊ายบาย